มาจ้ามาจ้ามาแล้วจ้า ยังไม่หายไปไหน ยังมีต่อเรื่อยๆ นี่จ้าเสบียงพี่ชื่น และสำหรับกล้วยที่อยู่บนโต๊ะนะคะ มีกล้วยหอมกับกล้วยน้ำว้านะคะ เหลือจ้ะ เหลือแล้วจ้าเหลือแล้วจ้า อันนี้ที่เหลือกลับมาเนาะกล้วยหอมขายได้2 หวี แล้วกล้วยน้ำว้าขายได้ ทั้งหมดกล้วยน้ำว้ามัน3 เครือนะแล้วก็อันนี้เหลือมาแค่3 หวีกล้วยน้ำว้า เดี๋ยวพี่ชื่นก็จัดเต็ม แล้วนี่ อันนั้นจะเอาขึ้นไปกินบนบ้าน จะไปปราบขี้นกแล้ววันนี้ เก็บขี้นกไม่หมดไม่ลงจากบนบ้านวันนี้ เตรียมเสบียงแล้วพี่ชื่น เตรียมเสบียงก็กินกับขี้นกแล้ววันนี้จะต้องเก็บให้หมดให้ได้ขี้นก ไอ้ดูนี่อันนี้กล้วยหอมมันที่พี่ชื่นว่าไม่ได้เอาไปขายใช่ไหมที่มันแตกนะคะ จะรอแต่ว่าไอ้ที่มันเป็น แตกๆนี่มันคงกินไม่ได้แล้วล่ะ พี่ชื่นว่าจะลองเอาบวช แต่บวชมันก็จะกินเหมือนเราบวชมันเทศอ่ะกินเนื้อสดๆออกไป จะไม่เหนียวไม่อะไรนะแต่ก็อร่อยดีนะถ้าคนที่ว่าชอบกินแบบ ง่ายๆอ่ะ <laughs> แบบง่ายๆของธรรมชาติอ่ะก็บวชชีกล้วยหอมก็ได้ค่ะนี่ค่ะนี่เสบียงพี่ชื่นเตรียมแล้วครับแล้วนี่พี่ชื่นจะให้ดูมะพร้าวที่ว่า3 บาทก็ยังขายไม่ได้นะ เนี่ยแล้วพี่ชื่นจะให้ดูนะว่าทำไมบ้านพี่ชื่นจะไม่มีปลวกได้ไง ดูนะดูสังขตังนะพี่ชื่นก็ยังไม่รู้จะเก็บออกไปวิธีไหนนะมันงานมันเยอะนะ งานเยอะจนที่แบบว่าโอ้โห สุดถนนบนทางเปลี่ยวเลยล่ะเนี่ย ปลวกทั้งนั้นน่ะนะ ทั้งปลวกทั้งตะขาบเลยนะเข้าไปนะเราต้องระวังให้ดีต้องใส่รองเท้าบูทเลยล่ะ ตอนนี้งานเยอะพี่ชื่นงานเยอะเหลือเกิน งานเยอะแต่ได้เงินน้อยนะจ๊ะ <laughs> และนี่ยังไม่พอยังมีต่อเตรียมอีกแล้วค่ะนี่เข่งนี้ปอกใหม่ๆเลยค่ะลูกสวยๆค่ะเนี่ย ปอกใหม่ๆลูกสวยๆเลยดูพี่ชื่นจะจับให้ดูเนี่ยสวยเนาะเนี่ย โอ้ย10 บาท10 ลูก80 12 ใบ 100 13 ใบ 100เลือกเอาจะเอาแบบไหนอันนี้ที่เหลือมาในเข่งนี้เหลือมา พี่ชื่นก็อย่างนี้นะไปไหนก็เอามะพร้าวไป ขายได้สัก200-300ก็ยังดีแล้วก็ติดรถไป ไปไหนก็ไปร้องขายของ <laughs> เนี่ยพี่ชื่นให้ดูนะว่าโอ้ยใครเห็นนะพี่ชื่นบ้านพี่ชื่นแบบนี้เองปวกมันชอบเลยแล้วมันเป็นที่อยู่ของปวกพี่ชื่นจะมาอยู่กับมันได้ไง ไม่ชนะอยู่แล้วปวกแบบนี้หนูรู้ <laughs> เตรียมเสบียงแล้วพี่ชื่นนะโอ้โห เตรียมเสบียงกำจัดปวกแล้วครับเดี๋ยวจะต้องโดบหน่อย โดบไข่ไก่ โดบไอ้ อะไรอ่ะ น้ำหวาน ให้มีพละกำลังต่อสู้กับขี้นกกับปลวกต่อไป จบ EP แรกค่ะ ยังมีต่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดไลค์พี่ชื่นด้วยนะคะ ให้กำลังใจกันไปเนาะกับ <laughs> ยายชื่นกำจัดปลวกจ้า มาแล้วจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ